สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะครับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับอ่ะก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับ ขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับ อ่าเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับผม อ่า อี พี นี้นะพี่นะอ่าเป็นพระที่ว่าคัดพิเศษเลยนะพี่นะเป็นพระที่ว่าผมตั้งใจเก็บสะสมเนาะแล้วก็ อ่าเจอแบบองค์สวยๆคัดๆมาเลยนะพี่นะอันนี้นะครับนะ อี พี นี้นะครับ อ่าคัดพิเศษเลยนะครับนะองค์ละเจ็ดร้อยบาททุกรายการเลยนะพี่นะองค์ละเจ็ดร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ อ่ะไม่ให้เสียเวลานะครับนะมาเริ่มกับอ่านี่ครับพี่องค์ที่หนึ่งนะครับนะเป็นพิมพ์อ่าพระประธานนะครับนะ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับมีคราบลักเดิมๆนะครับพี่เนื้อนะครับโอ้โหถ้าภาษา <coughs> เซียนเขาก็เรียกว่าเนื้อเน่าเลยนะพี่นะเนี่ยครับจะมีความหนึกนุ่มนะพี่นะแก่น้ำมันตังอิ้วเลยนะพี่เนาะ เนี่ยครับโอ้โหบอกเลยว่า สวยสดงดงามนะพี่นะ เนี่ยครับโอ้โหพระพักนี่กลมเป็นผลมะตูมเลยอ่านี่ครับจักรแลด้านซ้ายนะพี่เนาะยกสูงขึ้นเห็นได้ชัดเลยนะพี่นะเห็นไหม อ่านี่ก็มีคราบลักเก่าเนาะอ่านี่ครับเม็ดผงช็อกนะครับอ่า อันนี้ครับคราบต่างๆนะพี่นะนี่ครับไข่นี่มีเอ่อเขาเรียกว่าลักเก่านะพี่นะ องค์นี้มีการผ่านการลงรักมานะพี่น้องนี่ครับสวยแบบคลาสสิกเลยนะพี่นะสวยแบบคลาสสิกเลยนี่ครับเม็ดเอ่อผงช็อกพุทธคุณนะครับ อ่านี่ครับขอบข้างก็มี <coughs> รอยตัดครูดนะครับนี่ครับอ่าเม็ดแร่นะครับพี่มีครบเลย เนื้อจะค่อนข้างแก่น้ำมันตังอิ้วเนาะเนื้อจะค่อนข้างแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับพี่พี่ครับนี่ครับอือ นี่เม็ดพระซุ้มกอนะครับอ่า อ่าชื่นชอบยังไงนะครับนะก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนะอ่ารบกวนดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ โอ้โหเนี่ยครับพี่เนื้อหาหนึกนุ่มเลยนะครับนะองค์นี้นะครับนะองค์ที่หนึ่งนะครับนะ อ่ะรายการที่หนึ่งครับอ่าเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ อ่าต่อไปครับรายการที่สองนะครับอันนี้ก็คัดมาสิบห้าองค์นะพี่นะเดี๋ยวจะได้แบบความยาวคลิปนี้ก็จะพอดีหน่อยเนาะเพราะว่าส่วนมากผมก็จะมาลงทีละสิบห้า สิบห้าองค์นะพี่นะจะได้แบบความยาวคลิปจะได้พอดีพอดีนะครับอ่าองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ เจ ดี นะพี่นะเป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับเนื้อเก่าๆถึงยุคเลยนะครับพี่นะครับโอ้โหขอบตัดครูดเลย อ่าหลังนะครับน่าจะเป็นหลังกาบหมากนะพี่นะหลังกาบหมากนะครับนี่ครับเนื้อแกร่งดีนะพี่นะองค์นี้นะครับ เนื้อจะออกไปทางอ่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวลงกล้องดูก่อน อืมเนี่ยพี่เนื้อหนึกแกร่งนะครับนะเนี่ยเนื้อหนึกแกร่งเลยครับพี่ โอ้โหอ่านี่ครับ ตำหนินะครับนะดูที่กลางเกตเลยนะพี่นะจะมีตุ้มกลมๆนะพี่นะ อ่านี่ครับพิมพ์ถูกทรงนี่ครับโอ้โหรอยปีรอยแยกต่างๆนะครับพี่ นี่ครับโอ้โหอ่า อันนี้ก็เป็นพระชุดอ่าที่ว่าผม ก็ทยอยเอามาลงเรื่อยๆนะพี่นะผมเจอแบบคัดสวยๆเลยนะพี่นะอันนี้ผมเจอแบบคัดสวยๆเลยก็คือผมก็เอามาเก็บไว้นะพี่นะพอได้หลายๆองค์ผมก็อามาทยอยลงคลิปทีนึงนะพี่นะ ก็หวังว่านะพี่นะจะชื่นชอบกันนะพี่นะเพราะว่าผมตั้งใจคัดเลยนะพี่นะตั้งใจคัดตั้งใจหามาอย่างดีเลยนะพี่นะ เนี่ยครับหลักร้อยนะพี่นะพระหลักร้อยนะครับอ่า บอกเลยว่าสวยทุกองค์เลยนะพี่นะสวยทุกองค์นะครับ อ่าเก็บได้เก็บเลยนะพี่นะอันนี้นะครับเผลอๆนะพี่นะบางเนื้อในบางองค์ใน อี พี นี้นะพี่นะ เผลอๆนะครับนะมีพวกเซียนเขาเล่นกันด้วยนะพี่นะเนื้อแบบนี้โซนแบบนี้นะครับนะอ่าเพราะว่าผมเคยเจอมาทีหนึ่งแล้วนะพี่นะผมเคยเจอมาทีหนึ่งแล้วอ่ะรายการที่สองนะครับผมอ่า ต่อไปครับรายการที่สามนะครับอ่าดีครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ นี่ครับโอ้โหเนื้อหานะพี่นี่ครับตุ๊บตับเลยอ่ามีรูพุนตามดนะครับเนาะมีนี่เป็นหลังกระดานนะพี่นะเห็นไหมอ่ามีรอยกระดานด้วยนะครับพี่ โอ้มีเส้นใต้ฐานคมๆเลยนะครับนะองค์นี้นะครับเส้นใต้ฐานคมกริบเลย นี่ครับโอ้โหดูครับพี่นี่มีเม็ดพระซุ้มกอนะครับอ่า อ่าพื้นผิวองค์พระนะครับพี่เนาะจะดูแบบยุบย่นนะพี่เนาะไม่สม่ำเสมอกันนะพี่นะไม่สม่ำเสมอ เนี่ยครับโอ้โหมีเส้นใต้ฐานคมๆเลยครับพี่ๆครับ <coughs> อ่านี่ครับ ชื่นชอบยังไงก็ปิดกันมาได้เลยนะครับนี่ครับโอ้โหนี่มีปิมียุบมีย่นหดตัวเลยนะครับพี่ อ่านี่ครับอ่าเม็ดพระซุ้มกอเนาะเนี่ยอ่า อือหืออ่า อ่านี่ครับโอ้โห อ่าเม็ดดำนะครับนี่ครับหลังกระดานนะครับผมหลังกระดาน อ่ะครับรายการที่สามนะครับผม ต่อไปครับรายการที่สี่นะครับ อ่าองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่เนื้อหนึกนุ่มนะครับนะมีลงรักปิดทองมาด้วยนะครับเนี่ย หรือปิดทองอ๋อมีลงรักปิดทองมาด้วยเนาะแต่รักจะอ่าค่อนข้างหลุดล่อนไปเนาะ นี่ครับพี่โอ้โหบอกเลยว่าเนื้อหานะครับหนึกนุ่มมากเลยนะพี่นะเนี่ย เนื้อหาวัดระฆังเลยนะพี่นะแบบนี้นะครับอือหือ อ่านี่ครับแผ่นทองก็ยังมีติดประปรายนะพี่นะเนี่ยครับ โอ้โหเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะพี่องค์นี้นะเป็นพิมพ์เอ่อฐานแซมนะครับ นี่ครับโอ้โหดูเนื้อนะพี่นี่หนึกนุ่มมากๆเลยนะพี่นะเนื้อหนึกนุ่มมากๆเลย <coughs> เนี่ยครับอือหือนี่ตรงนี้ก็หนึกนุ่มแล้วพี่นะเนี่ย อ่า นี่ครับโอ้โหขอบตัดครูดวัดระฆังเลยครับพี่ๆครับ อ่า อ่ะนี่ครับด้านหลังนะครับอ่านี่มีเอ่อ รอยนะพี่น้องยุบย่นเนี่ยเห็นไหมรอยครูดตัดนะครับ <coughs> อ่านี่ครับตรงนี้นี่แก่น้ำมันตังอิ้วเลยนะพี่น้องนี่ครับดูหนึกนุ่มเลยครับรายการที่สี่ครับผม อ่าต่อไปครับรายการที่ห้านะครับ <coughs> ตรงนี้นะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่มีเส้นใต้ฐานอยู่นะครับนะ นี่ครับอันนี้ก็น่าจะเป็นหลังกาบหมากเนาะ อันนี้จะเป็นเอ่อพวกคราบเหงื่อนะพี่นะเนี่ยคราบเหงื่อคราบฝ้านะพี่นะ เนี่ยครับเป็นขาวๆเนาะเนี่ยขาวๆเราส่องไปนะพี่เนาะเห็นไหม ขาวๆเลยนะพี่เนาะ อ่านี่ก็เป็นพวกคราบเหงื่อนะพี่นะเพราะว่าพระผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่เนาะก็มีคราบเหงื่อนะพี่เนาะเข้าไปทำปฏิกิริยากับเนื้อพระนะครับเนาะเป็น ธรรมชาติของเนื้อพระเลยนะพี่นะอ่า นี่ครับอ่ามีเม็ดแดงนะครับผมนี่นี่โอ้โหขอบตัดคูดวัดระฆังเลยนะพี่แบบนี้ครับ <coughs> อ่านี่ครับ สวยๆเลยนะครับ อ่ารายการอ่ารายการนี้รายการที่ห้านะครับผม ต่อไปครับรายการที่หกนะครับ อ่านี่ครับพิมพ์พระประธานเนาะนี่ครับโอ้โหเนื้อถ้าเป็นภาษาเซียนก็ว่าเน่าๆเลยนะพี่นะ นี่ครับหนึกนุ่มนวลตาขอบตัดครูดโอ้โหพิมพ์ทรงสวยชัดเจนนะครับพี่ อ่าพิมพ์ทรงสวยชัดเจนเลย อือหือนี่ครับพี่เนื้อหนึกนุ่มนะครับเกศทะลุซุ้มด้วยนะครับนะเกศทะลุซุ้มอ่ะ เนื้อเป็นก้อนเลยนะครับนะเนื้อเป็นก้อนแบบนี้เลย อ่าฐานคมอยู่นะครับนะฐานคมอยู่ โอ้โหดูครับพี่นี่มาดูขอบตัดครูดนะครับนี่ อ่ารอยตัดธรรมชาตินี่นี่นี่มีเม็ดผ้าซุ้มกอครับ อืม อ่า อือหือนี่ครับพี่หนึกนุ่มแบบนี้เลยนะครับนะหนึกนุ่มเลยดูครับโอ้โห อ่านี่ครับเม็ดผงพุทธคุณนะครับนี่นี่นี่ นี่ตรงนี้จะจัดหน่อยนะพี่นะตรงนี้จะจัดหน่อยนะครับอ่าเม็ดผงพุทธคุณครับรายการที่อ่านี่รายการที่หกนะครับผม อ่าต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับอ่าองค์นี้นะครับพี่เป็นพิมพ์เอ่อ เจ ดี นะครับนะบอกเลยว่าเนื้อแกร่งมากๆเลยนะพี่นะ นี่ครับเนื้อองค์นี้จะ <coughs> อาจจะไปทางด้านอ่าแห้งแกร่งเลยนะพี่เนาะ อ่านี่นะครับโอ้โหขอบตัดคูดคูดวัดระฆังเลยนะครับพี่ โอ้โห นี่ครับพี่ อันนี้เป็นพิมพ์เจดีย์วัดระฆังนะครับพี่เนื้อแกล่งนะครับอ่ามวลสารนะครับเนาะ นี่เห็นไหมผงดำๆมีนะครับนะมีนะครับนี่ครับ ขอไม่ใช่พิมพ์เจดีนะพี่นะต้องขออภัยด้วยนะครับนะเป็น อ่าน่าจะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะพี่นะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมเนาะ เนี่ยครับโอ้โหมีเส้นแซมสองเส้นเลยนะพี่นะ เนี่ยครับอือหือ ดูครับสังคติพาดผ่านะพี่เท้าเนี่ยเท้าซ้ายยื่นออกมาเลยเนาะ โอ้โหเป็นพิมพ์เกศบัวตูมที่สวยมากๆเลยนะพี่นะเนี่ยครับพิมพ์เกศบัวตูมวัดระฆังนะพี่นะ นี่ครับโอ้โหเนื้อวัดระฆังเลยครับพี่แบบนี้ครับเนี่ยอื อ่าเดี๋ยวครับขอบตัดก็ครูดเลยนะพี่นะ อ่านี่ก็เป็น หลังน่าจะเป็นเอ่อหลังกระดานนะพี่นะเนี่ย โอ้โหเก่าๆเลยครับนี่มีพวกน่าจะเป็นพวก เอ่อคราบน้ำมันตังอิ้วนะพี่นะเนี่ย ขึ้นนะครับโอ้โหครับพี่รายการที่เจ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่แปดนะครับพี่รายการที่แปดนะครับ อ่าองค์นี้นะครับพี่เป็นพิมพ์พระประธานเนาะแก่น้ำมันตังอิ้วนะพี่นะมีคราบเหงื่อขาวๆนะมีคราบเหงื่อขาวๆนะครับพี่ โอ้โหนี่ครับพี่หลังตุ๊บตับแบบนี้เลยนะครับนะหลังตุ๊บตับแบบนี้เลยครับ อ่าชื่นชอบยังไงก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับผม <coughs> อืมนี่ครับ อ่านี่มีเม็ดพระซุ้มกอนะครับโอ้โห พลาดบ่ได้เลยนะพี่นะ บอกเลยว่าพระราคาหลักร้อยนะพี่นะพระราคาหลักร้อยนะครับนะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานเนาะหรือไว้ให้ เป็นของขวัญปีใหม่ได้เลยนะพี่นะ เนี่ยครับ บอกเลยนะครับน่าเก็บมากๆนะครับพี่พระชุดนี้นะครับนะผมตั้งใจเลยนะครับนะ ตั้งใจคัดตั้งใจเก็บสะสมนะครับพี่แล้วก็นี่เลยครับตั้งใจเอามาปล่อยให้พวกพี่นะครับนะอยากให้มีพระดีๆได้บูชากันนะพี่นะ อยากให้มีแบบพระที่เนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับนะได้บูชากันนะครับพี่ๆแต่เอาหลักร้อยนะพี่นะ อ่าไม่ได้เอาราคาสร้างตึกเลยนะพี่นะเนี่ยครับ บอกเลยว่าเนื้อหาดีมากๆนะครับพี่ๆครับ อ่ะรายการที่แปดนะครับผม ต่อไปครับรายการที่เก้านะครับอ่านี่ครับก็นี่ก็เป็นพิมพ์พระประธานนะครับที่มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับโอ้โห อ่า เนื้อตุ๊บตับนะพี่นะเนื้อตุ๊บตับนี่ครับขอบมีรอย ปีนะครับนะขอบรอยปีเลย นี่ก็มีพวกคราบเหงื่อนะพี่นะคราบงงคราบเหงื่อเต็มเลยนะครับพี่พี่ <coughs> เนี่ยครับ เนื้อหนึกนะครับพี่นะเนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับสังเกตนะพี่น้องว่าเหมือนจะมีแบบเม็ดพวกเม็ดผงช็อกเม็ดดำนะพี่นะอยู่ในเนื้อพระเลยนะพี่เนาะ เนี่ยครับ เส้นใต้ฐานนะครับพี่ อ่าชายจีวรนะครับ อ่านี่นะครับขอบตัดก็ครูดนี่นี่นี่เม็ดผงช็อกนะครับพี่ คราบเหงื่อเต็มเลยนะครับพี่องค์นี้คราบเหงื่อเต็มเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่นี่เนื้อตุ๊บตับแบบนี้เลยนะครับนะ อ่าเนื้อตุ๊บตับแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะรายการที่เก้านะครับผม ต่อไปครับรายการที่สิบนะครับอ่านี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่องค์นี้นะครับน่าจะมีการลงรักมานะครับโอ้โหเนื้อเก่าถึงยุคแน่นอนเลยครับพี่เจอแบบนี้เข้าไปนะครับโอ้โห อ่านี่ครับ อือหือเดี๋ยวพี่มีลงรักด้วยนะครับนะลงรักด้วยครับ น่าจะเป็นรักน้ำเกี้ยงหรือเปล่าเนาะ นะครับอ่าเนี่ยรักน้ำเกี้ยงนะพี่นะเนี่ยอือหือ แล้วก็พวกคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ อ่าซุ้มนี้ก็หดยุบย่นเลยนะครับพี่ๆครับ อ่านี่ครับดูขอบข้างนะครับอือหือ รอยยุบรอยย่นนะพี่เนาะ อ่ะมาดูด้านหลังนะครับ <coughs> โอ้โหนี่ครับพี่คราบน้ำมันตังอิ้วกับคราบลักน้ำเกี้ยงครับพี่นี่ครับปนกันเลยเนาะ นี่ครับทำให้พระผิวนี่ดูเก่าเลยนะพี่นะเก่าแบบคลาสสิกนะพี่เนาะเนี่ยเขาเรียกแบบคลาสสิกเลยนะครับพี่ อ่าเก่ามากครับพี่ครับรายการที่สิบนะครับผม ต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับอ่าองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เจดีนะครับพี่สังกติชัดเจนเลยนะพี่นะ อ่าสังกติองค์นี้นะครับนะคมเลย อ่า <coughs> เนี่ยครับเห็นไหม อ่าเนี่ยพี่สังกตินี่เห็นเลยนะครับอ่าแล้วนี่ก็เท้าซ้อนทับกันชัดเจนนะครับพี่ โอ้โหพิมพ์นี้สวยใช้ได้เลยนะครับ อ่า หลังก็เป็นหลังเรียบนะครับพี่นะเป็นหลังเรียบขอบตัดครูดนะครับนะขอบตัดครูด อือหือนี่ครับ อือหือเนื้อนะครับที่มีความหนึกแกร่งนะครับนะเนื้อนะครับมีความหนึกแกร่งเลย โอ้โหดูครับพี่ๆครับนี่ ชื่นชอบยังไงก็ปิดกันมาได้เลยนะครับนะ อย่ารอช้านะพี่นะอย่ารอช้านะครับนะใครไวใครได้ครับใครปิดก่อนได้ก่อน อ่านี่ครับพวกเม็ดกรวดนะพี่นะนี่จะเป็นพวกเม็ดกรวดนะครับนี่ <coughs> อ่านี่ครับ เม็ดกรวดเยอะนะพี่นะองค์นี้ครับเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วด้วยนะครับผม รายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสองนะครับผมอ่านี่ครับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่เนื้อเก่านะครับเนื้อเก่า อ่ารอยยุบรอยย่นเนาะพี่เนาะพื้นผิวพระนะครับจะดูเป็นธรรมชาติเนาะจะอ่าเป็น รอยยุบรอยย่นนะครับพี่ นะครับอือหือ เนื้อองค์นี้ค่อนข้างแห้งอยู่นะครับนะองค์องค์นี้นะครับหนึกแห้งเลยครับพี่นี่ อ่ารอยยุบรอยย่นนะครับพี่นี่นี่ครับธรรมชาติเลยครับพี่ครับ อ่าพระสวยๆหลักร้อยนะพี่นะพระสวยๆหลักร้อยนะครับนะ อ่าเก็บให้ลูกให้หลานนะพี่น้องหรือจะเลี่ยมผมบอกเลยว่าพระชุดนี้นะครับนะสามารถเลี่ยมทองใช้ได้เลยสามารถเลี่ยมทองขึ้นคอได้เลยแบบไม่อายใครเลยนะครับพี่เนี่ย เนื้อหาดีครับพี่ครับโอ้โหดูครับดูแต่ละองค์ที่ผมเอามาแล้วก็แล้วกันเนาะ <coughs> เพราะว่าผมก็การันตีเลยนะพี่นะว่าผมก็ทำมาเป็นร้อยคลิปแล้วนะครับนะเพราะผมก็ โอ้จับมาเยอะแล้วนะพี่นะจับพระมาเยอะแล้วนะพี่นะพระสมเด็จนะครับนะ เนี่ยครับโอ้โหประสบการณ์ทั้งนั้นเลยนะพี่นะ เนี่ยครับบอกเลยครับไม่ผิดหวังนะพี่นะไม่ผิดหวังนะครับนี่ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยครับพี่อ่ารายการที่สิบสองนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับอ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับพี่ นี่โอ้โหดูครับขอบตัดนี่ นี่ครับพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่านี่ครับอันนี้เป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ เนื้อหานะครับพี่มีคราบไข่นะครับนะองค์นี้มีคราบไข่ด้วยนะครับพี่ครับ อ่านี่ครับสากคล้ายเอ่อหน้าตักคล้ายสากตำข้าวนะครับพี่โอ้โห ชัดด้วยนะครับนะชัดด้วย นี่ครับเนื้อนะครับมีความแห้งอยู่พี่เนาะแห้งแกร่งนะครับพี่ นี่ครับซุ้มนี่หดยุบเป็นเกลียวเลยนะครับพี่ครับ อ่านี่ครับขอบตัดครับครูดครูดนี่นี่นี่มีรอยปีตามขอบด้วยนะพี่นะ รอยปีตามขอบนะครับโอ้โห บอกเลยว่าใครเก็บได้เก็บนะพี่เนาะ อ่าเพราะว่าพระหลักร้อยนะพี่นะพระหลักร้อยนะครับนะราคาจับต้องได้ ไม่ได้อ่าราคาแรงนะพี่นะ นี่ครับโอ้โห ดูครับพี่เป็นก้อนเป็นจ้ำเลยเนาะตุบตับมากเลยครับพี่ อ่ารายการที่อ่าสิบสามนะครับผม ต่อไปครับรายการที่สิบสี่นะครับนะสิบสี่เป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่นี่ครับโอ้โหเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับมีพวกคราบเหงื่อด้วยนะครับนะ อ่าเส้นใต้ฐานนี่คมเลยแล้วพี่เราเห็นไหมพวกคราบเหงื่อคราบฝ้านะพี่นะขาวๆเนี่ยอ่านี่ก็คือธรรมชาติเนาะพระเลยนะพี่โอ้โหด้านหลังนะตุ๊บตับมากเลยนะครับพี่เนี่ย นี่ครับขอบตัดครูดนะครับนะ อ่า นี่ครับโอ้โหดูพี่เนื้อองค์นี้นะครับมีความหนึบนุ่มนะครับนะทำให้นะครับพี่ เนื้อนะครับโอ้โหดูมีความตุ๊บตับด้วยเนาะ นี่เห็นไหมรอยตุ๊บตับก็จะเกิดจากการรอยยุบรอยย่นต่างๆนะพี่นี่มวลสารผงช็อกนะครับนะที่เป็นก้อนๆนะครับนะจับตัวเรียงกันนะพี่นะเนี่ย จับตัวเรียงกันเลยครับโอ้โหเป็นตุ๊บตับเลยนะพี่นี่นี่คราบไข่นะครับโอ้โห อ่านี่มีเม็ดพาซุ้มกอเนาะเม็ดดำเยอะดีนะพี่นะองค์นี้นะครับ อ่านี่ครับโอ้โห นี่ครับเม็ดผงช็อกโอ้โหเม็ดใหญ่ชัดเจนเลยครับพี่นี่ผงเม็ดดำอ่ะ อืมนี่ครับ เรียกว่าขอบตัดนี่ครูดครูดนะครับพี่ อ่านี่ครับ อ่านี่ครับเนื้อตุ๊บตับนะพี่นะที่เซียนบอกว่าเนื้อตุ๊บตับนะครับนี่ครับนี่เลยครับพี่เนื้อแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับโอ้โห ดูเลยเป็นก้อนเนี่ยครับรอยยุบรอยย่นต่างๆนะครับพี่อ่าเนื้อตุ๊บตับนะครับใน ฐานที่สิบสี่นะครับผม ต่อไปครับรายการที่สิบห้านะครับอ่าองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่โอ้โหเนื้อเก่าๆเลยครับพี่องค์นี้เป็นหลังเรียบเนาะหลังเรียบนะครับเนื้อค่อนข้างแห้งอยู่นะพี่นะ เนื้อองค์นี้แห้งอยู่นะครับ เนี่ยครับโอ้โห นี่ครับ อืมมีคราบเหงื่อด้วยนะครับพี่ๆอ่าชื่นชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนะผมบอกเลยนะครับนะ อ่าหลักร้อยนะพี่นะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับพี่นี่พระเนื้อหาสวยๆแบบนี้นะครับ อือนี่ครับ อืมนี่ครับพี่ด้านหลังเนาะ เป็นหลังเรียบนะครับนะเนี่ยจะมีมวลสารเม็ดดำนะครับพี่นี่เม็ดแดงนะครับมีครบหมดเลย รอยยุบรอยย่นต่างๆนะครับพี่ อ่ะรายการที่สิบห้านะครับพี่อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับ อ่าเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สองนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับพี่ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับนะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ